สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมตองแปด Studio วันนี้ผมก็มีหนังมา spoil นะครับ มีชื่อเรื่องว่า Before I Fall เป็นเรื่องราวนะครับของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพร้อมทุกอย่าง อนาคตกำลังสดใสเลย แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่อต้องพบว่าชีวิตของตัวเองกำลังวนลูป ตื่นมาก็ต้องเจอกับเหตุการณ์เดิมๆ วันเดิมๆนายกคนเดิม มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วมันจะจบลงยังไง วันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เปิดเรื่องมานะครับ เราก็จะพบกับซาเมนธาผมจะเรียกเธอว่าแซมนะครับ เธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมนาฬิกาปลุกพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่า Happy Cupid Day หรือสุขสันต์วันแห่งความรัก เธอก็ตื่นขึ้นมาด้วยหน้าตาอันสดใสเพราะในอีกไม่กี่นาทีก็จะมีเพื่อนมารอรับ ริน สาวแซบเพื่อนสุดซี้ของแซม เธอก็ได้มารอรับถึงหน้าบ้าน พอแซมขึ้นรถ ลินก็ได้ขับไปรับเพื่อนคนอื่นต่อ และดูเหมือนว่านี่จะเป็นปกติที่ลินมีรถ แล้วพอถึงเวลาไปเรียน จะทำหน้าที่ขับไปรับส่งเพื่อนในกลุ่มนะครับ โดยมีสาวหน้าม้า และสาวผมหยิก รวมทั้งหมดในกลุ่มมี สี่ คนด้วยกัน และพอถึงตอนไปรับสาวผมหยิกคนสุดท้ายเนี่ยนะครับ ทางลินคนขับรถเธอก็ได้แกล้งไม่ยอมเปิดประตูให้เธอขึ้นรถ ส่วนสาวผมหยิกเธอก็เลยแก้เผ็ดด้วยการเปิดหน้าอกโชว์แม่งเลย จนลินต้องยอมให้เธอขึ้นรถมาครับ และในขณะที่ทั้งสี่คนกำลังไปโรงเรียนเนี่ยนะครับ ก็ได้คุยกันว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของแซม เนื่องจากวันนี้แซมจะยอมให้แฟนหนุ่มที่ชื่อล็อบเปิดซิงในวันนี้ครับ เพื่อนหัวหยิกมันก็ได้ยื่นคอนดอมให้กับแซมนะครับ พร้อมกับบอกกับแซมว่ายื่นอกพกถุงด้วยนะจ๊ะสาวน้อย ตัดภาพมาอีกที ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับสำหรับวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องเพลียไปส่งดอกไม้เองหรอกนะครับ เพราะร้านที่ขายดอกไม้ในโรงเรียนเนี่ยเขามีบริการจัดส่งให้ถึงตัวผู้รับสำหรับแซมเธอก็ได้มาถึง สอง ดอกด้วยกันนะครับ ดอกแรกเนี่ยเป็นแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อล้อพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่าวันศุกร์อยากจุกไหมจ๊ะ แซมเธอก็ยิ้มกุ้มกิ่มอะนะครับ พร้อมกับคิดในใจว่าไอ้หมอนี่มันจะขนาดไหนกันวะ ต่อมาอีกดอกหนึ่งในโน้ตมันก็ถูกเขียนไว้ว่า ฉันมองเธออยู่คือกูอ่านออกแค่อันเดียวไง และพอเธอหันหลังกลับไปก็พบว่าเคสซึ่งก็คือพระเอกนะครับ มันได้นั่งมองแซมอยู่ และนั่นก็ทำให้รู้ว่าดอกไม้นี่เป็นของเขา พอถึงเวลาพักเที่ยงพระเอกมันก็ได้วิ่งมาชวนแซมเพื่อไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของเขาคืนนี้ แต่แซมเธอก็ไม่ได้สนใจเพราะคืนนี้เธอจะไปใส่กับแฟนที่ชื่อล็อบ และในระหว่างที่แซมและผองเพื่อนกำลังนั่งกินข้าวเที่ยงกันอยู่เนี่ยนะครับ เราก็จะได้พบกับล็อบหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียน ซึ่งมันก็คือแฟนหนุ่มของแซมที่จะไป something กันคืนนี้นี่แหละครับล็อบมันก็ได้เข้ามาทักทายแซม พร้อมกับจูบมัดจำก่อนจะไปหน่ำกันคืนนี้ยังดูเดือด หลังจากที่ล็อบเดินกลับไปแล้ว เราก็จะได้พบกับจูเลียตหญิงสาวที่มีบุคลิกสุดแปลก และเธอก็ไม่มีเพื่อนคนไหนกล้าคบเลยนะครับ ฝั่งลินสาวสุดแซ่บซึ่งเธอก็ชอบบูลลี่คนนั้นคนนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นจูเลียตเนี่ยเธอก็ยิ่งบูลลี่เขาอย่างหนักจูเลียตเองเธอก็คงจะไม่ชอบอะนะครับการที่ถูกคนอื่นบูลลี่แบบนี้ ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้แซมและเพื่อนๆทุกคนก็ได้เข้ามาที่งานปาร์ตี้ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของพระเอกเนี่ยแหละครับ และในระหว่างที่ปาร์ตี้กันอยู่แซมก็ได้ไปเจอกับล็อบแต่ก็ยังไม่ปิด job กันเลยทันที เราก็บอกกับแซมว่าหลังจากปาร์ตี้กันเสร็จแล้วเราไป กันต่อหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ต้องอึ้งครับเมื่อพบว่าจูเลียตสาวสุดพิลึกเข้ามาร่วมงานปาร์ตี้นี้ด้วยพอแก๊งสาวสวยเห็นแบบนั้นก็อดที่จะเข้าไปทักทายเธอไม่ได้ครับแต่การเข้าไปทักทายไม่ใช่การทักทายแบบเพื่อนหรอกนะครับแต่เป็นการทักทายเชิงดูถูกซะมากกว่าโดยลินเธอกะจะเข้าไปบูลลี่เธอแต่เธอก็ไม่ทันพูดอะไรมากฝั่งจูเลียตเธอก็ได้ตอบกลับด้วยคำพูดที่รุนแรงถึงบรรพบุรุษเลยนะครับและหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นโดยฝั่งที่ได้เปรียบก็เป็นฝั่งนางเอกนะครับที่มีคนคอยช่วยและลินกับพรรคพวกก็ได้รุมเอาเครื่องดื่มไล่สาดเธอให้ออกจากงานปาร์ตี้นี้ไปจูเลียตเธอก็เสียใจพร้อมกับวิ่งเตลิดออกไปโดยไม่มีใครใยดีเลยนะครับสำหรับพระเอกที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นก็รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของกลุ่มนางเอกจึงได้เข้ามาปรามว่าพวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันจะเกินไปแล้วนะตอนนี้นางเอกและเพื่อนๆก็เริ่มจะหมดอารมณ์กันแล้วนะครับก็เลยพากันกลับเพราะว่าไม่อยากจะปาร์ตี้กันต่อแต่พอขับรถกันไปได้สักพักแซมเธอก็ได้หยิบมือถือขึ้นมาดูตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบเก้านาทีแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้รถของพวกเธอจะไปชนเข้ากับอะไรสักอย่างจนทำให้รถของพวกเธอนั้นกลิ้งเป็นขนุนเลยนะครับแล้วภาพมันก็ตัดไปแซมเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาแต่กลับพบว่าเมื่อกี้ตัวเองก็แค่ฝันไปนะครับแต่มันเหมือนจริงเอามากๆหลังจากนั้นเพื่อนซีอย่างลินก็ได้มารับเธอเหมือนปกติแล้วก็ได้ไปรับเพื่อนคนอื่นๆต่อแต่จุดสังเกตมันอยู่ตรงที่ว่าลินแกล้งไม่เปิดประตูรถให้สาวผมหยิกขึ้นครับเหมือนในฝันเดะแล้วสาวผมหยิกก็ได้แก้เผ็ดด้วยการเปิดหน้าอกโชว์เหมือนในฝันเลยนะครับแล้วต่อมาเธอก็ได้รับดอกไม้ที่ล็อบและพระเอกส่งให้โดยข้อความมันก็เขียนเหมือนที่เคยเจอนะครับแถมยังได้รับคำเชิญจากพระเอกให้ไปงานปาร์ตี้อีกด้วยตัดภาพมาที่งานปาร์ตี้ตอนนี้แซมเธอก็ต้องเจอกับเหตุการณ์เดิมๆครับเมื่อจูเลียตเข้ามาในงานแล้วเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกับรินทุกคนก็ได้สาดเครื่องดื่มใส่เธอหลังจากนั้นแซมและเพื่อนๆก็ได้พากันนั่งรถกลับนะครับเธอก็ได้ดูเวลาในจอมือถือซึ่งมันก็ตรงกับเหตุการณ์ในฝันพอดีและรถของพวกเธอก็ได้ไปชนเข้ากับอะไรสักอย่างทำให้แซมนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับพบว่าเธอนั้นตื่นขึ้นมาในวันเดิมอีกรอบวันนี้แซมเธอก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้แตกต่างจากที่เคยทำโดยเธอเนี่ยเลือกที่จะไม่นั่งรถไปเรียนกับเพื่อนๆนะครับแต่กลับให้แม่ไปส่งแทนแล้วเธอก็เลือกที่จะไม่รับดอกไม้จากใครเลยเพราะคิดว่าทุกสิ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงมันได้แซมเธอก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าวันนี้อยากจะปาร์ตี้ที่บ้านเพราะคิดว่าถ้าเกิดเธอไม่ได้ไปที่นั่นเหตุการณ์รถคว่ำก็คงจะไม่เกิดขึ้นกับเธอและในระหว่างที่ทุกคนกำลังปาร์ตี้กันอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับแซมเธอก็ได้หยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะถึงเวลาที่ตรงกับเหตุการณ์รถคว่ำของพวกเธอแล้วด้วยสำหรับแซมตอนนี้นะครับถือว่าเป็นนาทีเป็นนาทีตายของเธอเลยก็ว่าได้เพราะถ้าเกิดผ่านช่วงเวลานี้ไปได้เธออาจจะไม่ต้องวนลูปแบบที่เคยเป็นและแล้วนะครับเธอก็ผ่านช่วงเวลาดังกล่าวนี้ไปได้โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เธอโล่งอกเอามากๆแต่พอเธอนอนลงไปแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยกลับพบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยว่ะแล้วเธอก็ใช้ชีวิตวนลูปแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนมีอยู่วันหนึ่งครับเธอก็นึกขึ้นได้ว่าตื่นขึ้นมายังไงทุกคนก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดีงั้นเอาแบบนี้เธอก็จะทำตามใจที่ตัวเองอยากทำโดยครั้งนี้เธอก็ได้ใส่ชุดหนังอย่างแซ่บอะครับคุณผู้ชมโดยไม่สนใจว่าคนที่บ้านจะคิดยังไงแล้วเธอก็ได้เล่าความในใจกับเพื่อนโดยที่ไม่สนใจเลยนะครับว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไงเธอก็ได้บอกข้อเสียของเพื่อนแต่ละคนจนทำให้ลินเนี่ยเธอรับไม่ได้เว้ยเธอก็เลยไล่แซมให้ลงจากรถแล้วเธอก็โกรธแซมมากครับตัดภาพมาที่งานปาร์ตี้แซมก็ได้เข้ามาเจอกับกลุ่มเพื่อนที่กำลังโกรธเธออยู่นะครับที่เธอไปด่าไว้ในตอนเช้า สาวผมหยิกมันก็เดินเข้ามาบอกกับแซมว่าให้เธอไปขอโทษลินซะแต่แซมเธอไม่ได้คิดจะขอโทษเลยนะครับหนำซ้ำเธอยังไปด่าลินอีกไม่นานจูเลียตเธอก็เดินเข้ามาในงานปาร์ตี้พอดีแต่สิ่งที่แซมจะมาทำในวันนี้ไม่ใช่แค่การมาด่าเพื่อนหรอกนะครับเธอยังมีอะไรที่ค้างคาอยู่คือเธอยังไม่ได้อึบกับล็อบเว้ยเธอก็เลยเดินไปหาล็อบและพากันเข้ามุมมืดอื้อหือมืดจริงแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็มานั่งร้องไห้เหมือนเธอจะเสียใจกับเรื่องวันนี้นะครับแล้วตอนนั้นพระเอกมันเดินเข้ามาเจอพอดีมันก็เลยเข้ามาช่วยปลอบนางเอกครับจนนางเอกเนี่ยมันรู้สึกดีขึ้นแล้วพอเธอตื่นขึ้นมาเนี่ยครับเธอก็ได้เปลี่ยนตัวเองใหม่เธออยากจะทำดีกับคนรอบข้างให้มากขึ้นใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นและวันนี้เธอก็ได้ไปหาพระเอกนะครับแล้วพอนั่งคุยกับพระเอกอยู่สักพักทั้งคู่ก็กำลังจะ spark กันแต่ว่านางเอกเธอได้ยินเสียงลินกับจูเลียตทะเลาะกันเธอกลับเลือกที่จะวิ่งตามจูเลียตไปนะครับเธอต้องการจะขอโทษจูเลียตขอโทษแทนเพื่อนๆแล้วจูเลียตเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอกับลินเป็นเพื่อนกันมาก่อนตอนที่ลินเด็กๆพ่อแม่ลินนั้นทะเลาะกันหนักมากทำให้ลินเครียดถึงขั้นฉี่รดที่นอนแต่กลับบอกคนอื่นว่าจูเลียตเป็นคนทำต่อมาลินก็ได้บูลลี่จูเลียตเพื่อปกปิดความอ่อนแอของตัวเองนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เราได้รู้ว่าทำไมลินถึงชอบบูลลี่จูเลียตอยู่บ่อยๆหลังจากนั้นจูเลียตเธอก็วิ่งออกไปโดยที่มีรถขับมาพอดีครับแล้วรถที่ขับมาชนนั่นก็คือรถของลินนี่เองตอนนี้ก็ทำให้แซมรู้แล้วนะครับว่าที่พวกเธอรถคว่ำเพราะชนอะไรสักอย่างก็คือพวกเธอชนเข้ากับจูเลียตนี่เองนะครับแล้วภาพก็ตัดไปอีกวันวันนี้เธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดใสก่อนจะไปเรียนแซมเธอก็ได้เข้าไปกอดคนในครอบครัวครับแล้วเธอก็บอกรักพ่อกับแม่ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเองก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มานานแล้วรวมไปถึงพระเอกของเราด้วยนะครับแซมเธอก็ได้ส่งดอกกุหลาบให้พระเอกพร้อมกับบอกพระเอกอีกว่าวันนี้เธอจะไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของพระเอกซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกดีใจเอามากๆครับต่อมาในตอนพักเที่ยงแซมเธอก็ได้ตัดสินใจบอกเลิกล็อบแล้วแถมยังขอให้เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเลิกบูลลี่จูเลียตได้แล้วซึ่งตอนนี้ก็ทำเอาทุกคนตกใจกับคำพูดของแซมมากครับแล้วพอถึงงานปาร์ตี้แซมเธอก็ได้เดินเข้าไปหาพระเอกครับแล้วเธอก็บอกกับพระเอกว่านายคือจูบที่ดีที่สุดของฉันเลยนะพระเอกมันก็งงนะครับแล้วก็บอกกับนางเอกว่าเรายังไม่เคยจูบกันเลยนะนางเอกเธอก็เลยบอกว่างั้นเรามาเริ่มกันเลยหลังจากนั้นก็ขทุยขมิกสิกตะลิกะออกออกแต่ก็จูบกันได้ไม่นานนะฮะเพราะนางเอกมีภารกิจที่ต้องทำคือการช่วยให้จูเลียตไม่ต้องตายเพราะมันคือเรื่องสุดท้ายเรื่องเดียวที่เธอยังไม่ได้แก้ไขมันในตอนนั้นเธอก็ได้ไปเจอกับจูเลียตก่อนที่จูเลียตจะเข้าไปในงานเธอก็พยายามจะคุยกับจูเลียตนะครับแต่จูเลียตเธอไม่ฟังแล้วเธอก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่าครับแล้วแซมเธอก็วิ่งตามเข้าไปเธอก็พยายามจะเปลี่ยนใจจูเลียตแต่ยังไงเธอก็ไม่ยอมฟังที่แซมพูดในขณะนั้นก็มีรถบรรทุกขับผ่านมาพอดีจูเลียตเธอก็ตัดสินใจวิ่งออกไปให้รถชนแต่ว่านะครับแซมเธอตัดสินใจวิ่งไปช่วยจูเลียตแต่กลับเป็นตัวเองที่โดนชนแทนหลังจากนั้นจูเลียตเธอก็ได้เข้ามาหาร่างของแซมที่นอนอยู่พร้อมกับบอกแซมว่าเธอช่วยชีวิตฉันในขณะเดียวกันแซมที่กลายเป็นวิญญาณแล้วเธอก็พูดกับจูเลียตว่าเธอต่างหากที่ช่วยชีวิตฉันแล้วเรื่องทั้งหมดก็จบลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างหนังที่ผมนำมาสนุกถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์แต่ถ้าอยากให้ผมไปอยู่ในใจก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ม้ามาช้าเพราะลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ